สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำในการการใช้ฟังก์ชันการอัปเกรดสมาชิกนะครับ สมาชิกในตำแหน่ง Silver แล้วก็ Gold นะครับถ้าเกิดต้องการที่จะอัปเกรดสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับ จะต้องให้ เอ็ม ดี เป็นคนอัปเกรดให้นะครับ ในการอัปเกรดสมาชิกนะครับให้เราตรวจสอบในส่วนของ Redemption นะครับซึ่งจะใช้ เป็นค่าขนส่งนะครับแล้วก็ D-Wallet นะครับ ซึ่งจะใช้ในส่วนของค่าสินค้านะครับ จำนวน D-Wallet จะต้องเพียงพอในการอัปเกรดสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับการอัปเกรดก็จะเข้ามาที่ตำแหน่ง Stockist นะครับจากนั้นก็เลือกเมนูย่อยที่อัปเกรดครับ ระบบก็จะถาม พินสองนะครับให้เราใส่ พินสองไปนะครับ โอเคนะครับระบบก็จะพามาสู่การเลือกแพ็กเกจในการเลือกตำแหน่งที่สูงขึ้นก็คือการอัปเกรด นะครับ จำนวน เหรียญคือจำนวน เค ซี ตรงนี้นะครับจะต้องเพียงพอกับ D-Wallet ที่จะใช้ นะครับ หาก D-Wallet นะครับยังอยู่ใน e-wallet นะครับให้ทำการโอน e-wallet มายัง D-Wallet ให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าการอัปเกรดเนี่ยระบบจะตัด เค ซี ในส่วนของ D-Wallet ไปนะครับหาก D-Wallet ยังอยู่ใน e-wallet นะครับให้ทำการโอน e-wallet ไปยัง D-Wallet ให้ถูกต้องให้เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งผมได้แนะนำการโอน ในวิดีโอก่อนหน้านี้แล้วนะครับให้ลองกลับไป ฟังวิดีโอดูนะครับ ในส่วนของแพ็กเกจตรงนี้ก็ต้องเลือกนะครับว่าเราจะอัปเกรดสู่ตำแหน่งไหนนะครับในในวิดีโอนี้นะครับผมจะอัปเกรดสู่ ตำแหน่งที่สูงขึ้นโดยใช้แพ็กเกจตัวนี้นะครับผมก็กดเลือกตัวแพ็กเกจนะครับหลังจากนั้นนะครับตัวระบบก็จะพามาสู่รายละเอียดในการอัปเกรดนะครับให้เราเลือกที่การจัดส่งสินค้านะครับผมขอเน้นนะครับในส่วนของการจัดส่งสินค้าตรงนี้เราต้องมาดูนะครับว่า กดอยู่ที่จัดส่งสินค้าหรือยังนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เลือกที่จัดส่งสินค้านะครับระบบก็จะไม่ทำการจัดส่งสินค้าให้ นะครับการจัดส่งสินค้านะครับค่าขนส่งบริษัทจะตัดในส่วนของตัว Redemption ออกมานะครับ หลังจากนั้นเราก็มาใส่รหัสผู้ใช้นะครับหรือว่า ไอ ดี นะครับ ปุ๊บแล้วก็เลือกตรงนี้ทำการตรวจสอบที่อยู่ในการจัดส่งสินค้าให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็กดบันทึกนะครับระบบก็จะทำการบันทึกแล้วก็อัปเกรด ตำแหน่งที่เราต้องการตรงนั้นนะครับระบบก็จะทำการคำนวณในส่วนของค่าแนะนำ แล้วก็ค่าคีย์สมัครให้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เป็น เอ็ม ดี ในการใช้ฟังก์ชันในการตัวอัปเกรดนี้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับการอัปเกรดสมาชิกขึ้นสู่ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ